ข่าวว่าพี่อั้มพัชราภามาเป็นนางเอกจริงไหมคะ
พี่อั้มมาเป็นนางเอกจริงค่ะ
อา
ค่ะ
ติดต่อยังไงคะหลายคนแบบโอ้โห
ก็ใช้วิธีการโทรศัพท์ไป <laughs>
เออ <laughs> ยังมีความตื่นเต้นอยู่ไหมคะที่จะต้องเจอพี่อ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ตื่นเต้นวันนี้ก็ยังตื่นเต้นนะฮะ <laughs> ตื่นเต้นแบบโอ้เป็นวันที่แบบเราได้มีโอกาสทำงานชิ้นใหม่ๆแล้วก็ได้เจองานใหม่ๆได้เจอ
อืม
คนที่เราเคยร่วมงานด้วยรวมถึงได้เจอคนใหม่ๆที่จะได้ร่วมงานกันต่อไป
ค่ะพี่ติ๊กขาสร้างความเซอร์ไพรส์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงคะพี่ติ๊กบทบาทใหม่
คือยังไงคะ
บทบาทใหม่กับทางช่อง7ใช่ไหมคะ
ค่ะ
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 ก็ วันนี้คิดว่า ก็น่าจะ มีข่าวเล็ดลอดไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ดีใจว่าวันนี้จะได้มีโอกาสมาแบบ บอกอย่างเป็นทางการให้กับสื่อมวลชนแล้วก็ทุกๆคนด้วยเพราะว่า ตัวติ๊กเองเนี่ยครับกำลังจะมาเป็นผู้จัด ละครให้กับช่อง7ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มีข่าวว่าพี่อั้มพัชราภามาเป็นนางเอกจริงไหมคะ
พี่อั้มมาเป็นนางเอกจริงค่ะ
อา
ค่ะ
ติดต่อยังไงคะหลายคนแบบโอ้โห
ก็ใช้วิธีการโทรศัพท์ไปครับ <laughs>
อันนี้จริงๆโทรไปเลย
ก็ติดต่อจริงๆแล้วสำหรับเรื่องนี้ครับเราก็ติดต่อผ่านทางสถานีช่อง7นะครับ
อืม
ว่าเราพอจะ ขอตัวนางเอกคนนี้หน่อยได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ต้องทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องถามตัวพัชราภา
อืม
ว่าเขาอยากจะ เล่นละครหรือยังอะไรเงี้ยพร้อมไหมติดงานอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ทันทีที่ติดต่อไป
พระเอกก็คือเป็น
เขา
พระเอกนี่คือเป็นพี่ติ๊กเลยใช่
พี่ติ๊กเล่นเองไหมคะ
พี่ติ๊กเลยไหมคะ
ไหมคะ
ในเรื่องก็มีผมเล่นด้วยค่ะ
อ๋อเป็นพระเอกเลยไหมคะ
อืม พระเอกเลยไหมคะ
พระเอกคู่พี่อ้ำเลยใช่ไหมคะ
หรือว่าหลายท่านหรือ แง้มแง้ม
แง้มๆก็ เป็นส่วนหนึ่งในนั้นดีกว่าค่ะเป็นส่วนหนึ่งในนั้น
อืม ทำไมเรื่องแรกถึงเลือกเป็นคุณอั้มพัชราภาเลยครับพี่ติ๊ก
เพราะว่าเนื่องจากว่า บทละครแล้วก็มาจากบทประพันธ์ในเรื่องนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องใช้ คนใน character ในแบบพัชราภานะคะ
ค่ะ
เราก็เห็นว่าจริงๆแล้วเราก็มองว่าจะเป็นใคร
อืม
แล้วก็เป็นใครไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าต้องเป็นผู้หญิงคนนี้เท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่ติดต่อไปเขาบอกยังไงบ้างคะอ้ำว่าไงบ้าง
ก็แน่นอนเราก็ต้องพยายามที่จะบอกว่าเรากำลังจะทำอะไร
อืม
อา
เราก็ทั้งในการพูดคุยกันแล้วก็ในการส่งเรื่องย่อนะครับทรีทเมนต์ ตัวละครต่างๆที่จะเล่นรวมถึงทีมงานผู้กำกับ อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
ต้องใช้ลูกอ้อนเยอะขนาดไหนครับพี่ติ๊กกับความที่อ้อใจอ่อน
คือผมว่าเราใช้ความจริงใจครับ
อื
<laughs> เราใช้ความจริงใจ
ค่ะแต่นี่ว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่จะได้ร่วมงานกันจริงๆกับพี่อ้ำ
ก่อนหน้านี้
เคยเล่นละครกันมาหนึ่งเรื่องแล้วค่ะ
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
นางสาวจริงใจกับนายแสนดี
ค่ะ
ถ้าเกิดยังจำกันได้ทางช่อง7นะครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
หลังจากห่างหายกันไปนานเนี่ย
กี่ปีอะครับพี่ติ๊กค่ะ
ถ้านับแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะ
18
18 ปี18 ปี
ค่ะ
โห
โอ้โห
18 ปี
ค่ะ
ได้เจอเธออีกครั้งหนึ่ง
ได้คุยกับ
เธอยังปิ๊งเหมือนเดิม
อ้ำหรือยัง
การทำงานกันมันต้องมีการปรับหรือว่ายังไงบ้างไหมคะพี่ติ๊กคะ คิดว่าถ้าเกิดจะต้องทำงานร่วมกัน
จะต้องร่วมงานกัน
พอดีเจอ
อย่ามองหน้า
ไม่ได้เจอนาน
ค่ะ
ปรับเหรอครับ คือผมว่าคือณตอนนี้เรายังไม่ได้เจอกันแต่ว่าก่อนที่จะทำงานร่วมกันเนี่ยก็ต้องมาเจอกันก่อนอาจจะมีเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยครับมานั่งอ่านบท
ค่ะ
แล้วก็ ผมเชื่อว่า ในการปรับต่างๆเนี่ย ไม่น่าจะยาก
ค่ะ
เพราะว่า ผมคิดว่าด้วยประสบการณ์การทำงานต่างๆรวมถึงความเป็นมืออาชีพของตัวพัชราภาเองแล้วเนี่ย เราก็ต้อง ยอมรับแล้วก็ เราสามารถที่จะสามารถจูนกันได้อยู่แล้วแน่ๆอยู่แล้วนะครับรวมถึง ในตัวของทีมงานและผู้กำกับผมเชื่อว่า ส่วนผสมต่างๆเนี่ยจะทำให้การทำงานนั้น เพิ่มความมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
อืม ยังมีความตื่นเต้นอยู่ไหมคะที่จะต้องเจอพี่อ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ตื่นเต้นวันนี้ก็ยังตื่นเต้นนะฮะ
อืม
<laughs> ตื่นเต้นแบบโอ้เป็นวันที่แบบเราได้มีโอกาสทำงานชิ้นใหม่ๆแล้วก็ได้เจองานใหม่ๆได้เจอ
อืม
คนที่เราเคยร่วมงานด้วยรวมถึงได้เจอคนใหม่ๆที่จะได้ร่วมงานกันต่อไป
อืม
ครับ
จะเริ่มเมื่อไหร่อะคะละคร
ได้โทรหาพี่อ้ำหรือยังคะแบบคุยส่วนตัวโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัวแต่เราติดต่อผ่านทางทีมงานไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เพียงแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่า พัชราภาเนี่ยฮะ โทษผมติดเรียกเดี๋ยวเรียกอ้ำดีกว่าเรียกอ้ำจะได้สั้นๆนะอ้ำเนี่ยครับ เขาช่วงนี้น่าจะติดงานแล้วก็เลยยังไม่อยากจะไปกวนงานอื่นเขานะคะแล้วก็แต่ถ้ามีอะไรที่ เขาอยากจะได้เพิ่มเติมอย่างเช่นตัวของลุค ของนางเอกเรื่องนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะส่งไปก่อน
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอให้เขาทำงานชิ้นหนึ่งจบก่อนแล้วเดี๋ยวก็คิดว่าจะได้คุยกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะนัก
อืม
บอกชื่อเรื่องได้หรือยังคะบอกชื่อเรื่องได้หรือยัง
แสดงท่านอื่น
ชื่อเรื่องลมพัดผ่านดาว
อ่าโรแมนติกแน่ๆค่ะพี่ติ๊กค่ะ
อืม
เป็นแนวไหนคะ romantic comedy หรือว่า
เป็นโรแมนติกดราม่านะครับ
อืม
มาจากบทประพันธ์นะครับของคุณหญิงวินิตาซึ่งมีฉายาซึ่งใช้นามปากกาว่าววินิจฉัยกุล
ค่ะ
ครับ
มันเป็นยังไงครับแบบจะมีตบจูบอย่างนี้ไหมคะพี่เจเอ้ยพี่ติ๊กค่ะ
<laughs> อันนั้นจะโหดไปหน่อยนะฮะอยากดูแบบนั้นเหรอฮะ
อยากค่ะ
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 อยากเห็นความก้าวร้าวของพี่ติ๊กบ้าง
<laughs>
จะเริ่มเมื่อไหร่คะจะเริ่มเมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวรอดูนะ จากนี้ไปเราคาดว่าน่าจะเริ่มได้ประมาณช่วงกรกฎาคมนะคะ
ค่ะอืม
กรกฎาคม
นักแสดงล่ะคะแบบมีข่าวว่ามีน้องเข้มเล่นด้วยจริงไหมคะ จริงอันนี้ถามตามข่าว
<laughs> ก็ตามนั้นนะครับก็มีผมมีพัชราภาแล้วก็มีน้องเข้ม
อืม
แล้วก็มี เจี๊ยบโสภิตภา
อ๋อ
และอื่นๆ <laughs> และอื่นๆ
แสดแสดงว่าพระเอกกับนางเอกหลายคนพระเอกหลายคนเหรอครับอย่างเงี้ย
คือผม จะเป็นจะว่าคือผมไม่แน่ใจว่าเราจะเรียกว่าพระเอกหรือเปล่านะครับในสำหรับตัวละครคือผมว่าเราเรียกว่าเป็นตัวหลักดีกว่า
อืม
นะครับเป็นตัวหลักของเรื่อง ก็จะมีเนี่ยครับมีประมาณ4คนแล้วก็มีนักแสดงช่อง7อีกหลายคนเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็รวมถึง ตัวนักแสดงอื่นๆที่มาเติมสีสันอย่างเช่น ดีเจดาด้าดีเจอ๋อง ซานิอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แค่ชื่อนักแสดงคนก็น่าจะอยากจะรอดูแล้วค่ะเรากดดันไหมคะพี่ติ๊ก
คือลำพังตัวเราเองในการทำงานเนี่ยครับเราก็มีภาวะในการกดดันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ต้อง กังวลในหลายๆอย่าง งานชิ้นนี้เป็นงานชิ้นใหม่ๆของเราเป็นงานละครชิ้นแรกที่เราได้ลงมือทำเองในทุกๆขั้นตอน ดังนั้น ในแค่การทำงานก็กดดันอยู่แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่า สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆรวมถึงผู้ชมเนี่ยเขาก็น่าจะมีความคาดหวัง
ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมถึง บทประพันธ์เรื่องนี้เนี่ยยังไม่เคยถูก สร้างที่ไหนมาก่อนนะครับอันนี้เป็นครั้งแรก ก็ เราก็พยายามที่จะ หาทีมงานนะครับแล้วก็ รวมถึงจัดสรรเรื่องราวต่างๆรวมถึงในเรื่องของ ช่องว่างต่างๆที่เราอ่อน อะไรเงี้ยครับพยายาม ทำให้สร้างเป็นทีมงานที่แข็งแกร่งนะครับซึ่งจะทำให้เกิดการ ขับเคลื่อนสำหรับละครเรื่องนี้ให้ได้ในทางที่ดีที่สุดครับ
แฟนๆไม่เคยเห็นพี่ติ๊กใน part ของผู้จัดละคร
ผู้จัดละครเลย
อะไรทำให้พี่ติ๊กรู้สึกว่าอยากมาทำ
อยากจะมา
นั่นน่ะสิผมเองก็ไม่เคยเห็นตัวเองแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน <laughs> ในการที่เราทำงานเนี่ยครับแน่นอนว่ามันก็ต้องมีค่อยๆ พัฒนาการของตัวเอง ในระดับขั้นต่อๆไปนะครับรวมถึงในส่วนของการทำงานเบื้องหลังอย่างเงี้ยก็ถือว่าเราก้าวขาเข้ามาอีกข้างหนึ่ง ในการทำงานเบื้องหลัง นะครับ แล้วก็ผมคิดว่า เราอยากจะเปิดโอกาสผมเป็นคนเปิดโอกาสไม่ว่าเปิดโอกาส กับคนอื่นเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับ ในเมื่อณเวลานี้เราสามารถมีโอกาส แล้วเราก็ อยากจะได้ เห็น งาน หรือว่าสิ่งที่เป็นเรื่องราว ที่ยัง ไม่มีใครทำ แล้วผมเองก็อยากจะทำอยากจะเห็นมันดังนั้น เราจะลองดูแล้วก็อยากจะลองทำด้วยตัวเราเองนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณมากที่ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง7เนี่ยครับให้โอกาส กับผมครับ
อืม
แล้ว
ต้อง
งานแสดงอย่างอื่นพี่ติ๊กก็ยังรับอยู่นะคะแบบงานเป็นพระเอก
ต้อง
ยังรับนะครับ <laughs> เป็นพระเอกใช่ไหมครับถ้าเขาให้เป็นนะคะ
ค่ะ โอ้พี่ติ๊กยังหล่ออยู่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะทุ่มทุนสร้างเยอะไหมคะแบบวางกลมๆผู้จัดถ่ายต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ย
ในประเทศไทยค่ะในประเทศไทย
อืม
แต่ว่าในเรื่องราวก็จะมีในส่วนของต่างประเทศบ้างแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันสามารถจะมีมุมไหน
ค่ะอ๋อ
ที่เราสามารถ หลอกได้เปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่น่าจะยากอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน เทคโนโลยีมันค่อนข้างจะก้าวล้ำแล้วนะครับแล้วก็
อืม
ผมว่า คนผู้ชมเนี่ยครับเขาน่าจะโฟกัสในเรื่องของเรื่องของการแสดงมากกว่านะครับแล้วก็โอเคถ้าเกิดว่าเรามีองค์ประกอบส่วนต่างๆที่มันดีขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็จะส่งเสริมทำให้ เรื่องนี้มันน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น
ทุ่มหมดหน้าตักไหมครับพี่ติ๊กในเรื่องของ
ครับ
production ต่างๆเนี่ยครับ
อย่างนั้นเลยเหรอครับหมดหน้าตัก
<laughs>
เรียกว่าเรา พยายามที่จะ ทำงานอย่างเต็มที่ดีกว่านะครับแล้วก็ผมก็เป็นอย่างเงี้ยครับพอเวลา เราทำอะไร ก็จะทำงานชิ้นนั้นแล้วก็รับผิดชอบงานชิ้นนั้นอย่างเต็มที่ ครับ
จะมีโอกาสพาน้องๆมาร่วมงานด้วยไหมคะ
ลูก
ลูกๆหมายถึงแก๊ง The Brothers ใช่ไหมคะ
อาแบบน้องน้องตีมน้องเตนนะคะ
อ๋อ ในบทละครไม่น่าจะมีตัวนี้ <laughs> ครับก็ในอนาคตเราไม่ทราบหรอกครับว่าทั้งสองคนแล้วเนี่ยเขาจะชอบ
อา
ในแบบไหน
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเขาชอบในแบบนี้เราก็ ไม่ได้ติดขัดอะไรก็เต็มที่
อืม เขามีความสนใจในงานแสดงของพี่ติ๊กบ้างไหมคะพี่
หรือในงานในวงการไหมคะ
อย่างตอนเนี้ยเด็กๆในสมัยเนี้ยครับเขาจะ
อืม
ดูพวก channel อื่นต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube อะไรเงี้ยแล้วก็เด็กๆเดี๋ยวนี้เขาก็อยากจะเป็นเหมือนยูทูบเบอร์นะครับ
อืม social ต่างๆอืม
ผมว่าเขาอาจจะได้มีโอกาสเริ่มต้นจากสิ่งนี้ก่อน
อืม
อะไรแบบนี้ครับถ้าเกิดเขาชอบนะครับ
อืม
อืม
ได้เริ่มมีบ้างไหมคะมีแบบว่ามาปรึกษาคุณพ่อ
มีนะฮะ เขาเนี่ยบางทีแล้วเขาแบบอยากจะเล่นอะไร
อืม
แล้วเขาก็แอบไปถ่ายเองเหมือนกับเป็นแบบเป็นพิธีกรเองเป็นผู้
TikTok อย่างงี้เหรอคะพี่ อ๋อ
อย่างเช่นแกะการ์ดโปเกมอนมาแล้วก็แบบโอเควันนี้เขาได้อันนี้นะอะไรเงี้ยเขาจะอัดคลิปไว้ต่างๆ
แล้วน้องๆเคยติดตามรายการคุณพ่อไหมคะเจ้าป่า
เขา เออ
เขาได้ดูเจ้าป่าเข้าเมืองค่ะเจ้าป่าเข้าเมือง
เขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็จะชอบในบางตอนอะไรอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะในตอนที่เขามาอยู่ในรายการด้วยก็จะดูวนๆหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เขามีสมมติเป็นคุณพ่อบ้างไหมคะแบบสมมติเป็นคุณพ่ออย่างเงี้ยสวัสดีครับคุณพ่อ
เจ้าป่า
อ๋อ คือเขาไม่ได้สมมุติว่าเป็นคุณพ่อนะครับแต่ว่าเขาจะเห็นจากรายการ Navigator
อ่า
บางทีเขาจะทำแบบ
เออ
อ่า
เขาจะตะเบะอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเขาก็จะกวนพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อืมก็มาแซวพ่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับหรือว่าบางทีแล้วอาจจะมีคนข้างนอกแซวเข้ามา
อืม
หรือว่าฝากมาถึงพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาก็จะ
เขามีขอทริคหรือว่าขอแบบ
เคล็ดลับ
คำแนะนำอะไรไหมคะ
ข้อเสนอเคล็ดลับจากคุณพ่อไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับครับคือผมว่าตอนนี้ความสนใจของเขากับในด้านการแสดงเนี่ย
เออ
อืม
ยังไม่ได้มีอะไรนะครับแล้วก็ เขายังสนใจตามสไตล์ของเขาในวัยเด็กอะครับเล่นของเล่น
อืม
สนใจเรื่องกีฬา อะไรแบบนี้ครับแล้วก็ ยังไม่ได้ สนใจในด้านวงการบันเทิงมากเท่าไหร่นัก
อืม
เพียงแต่ว่าบางทีแล้วเขาดูรายการทีวี ที่เป็นน้องๆเด็กๆแล้วก็เขาเป็นแบบยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยมารีวิวของเล่นบางทีแล้วเขาก็อยากจะ รีวิวของเล่นเป็นเหมือนกับคนอื่นเขา
อืม
ประมาณนี้ครับ
หลายคนแซวว่าแบบคนที่จะมาล้มความหล่ออมตะของพี่ติ๊กได้ก็คือสองคนนี้แหละ
อย่าคาดหวังแบบนั้นนะครับ <laughs>
เออ
อย่าคาดหวังแบบนั้น
อืม
แต่พี่ติ๊กก็คือหลายคนบอกยกให้เป็นแวมไพร์เมืองไทยอะค่ะ
แฟนคลับเยอะเลยเหมือนกัน
ก็ตามกาลเวลาล่ะค่ะตามกาลเวลาเพราะว่าเดี๋ยวนี้แล้ว มันก็ เก่าไปใหม่มาครับในบางบทบาทที่เราเคยเล่นไปแล้วเนี่ยครับณปัจจุบันนี้เราอาจจะเล่นในบทบาทแบบนั้นไม่ได้แล้วนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนบทบาทไปนะครับแต่ก็เราก็จะพยายาม ที่จะ เหมือนกับต้องพยายามที่จะค่อยๆ หางานที่มันเหมาะกับตัวเราเอง
อืม
ครับ
กับฉายาแวมไพร์เมืองไทยพี่ติ๊กรู้สึกไงบ้างครับกับแฟนๆยกให้
สาวกรี๊ดอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคไหมคะ
เออ
เจ้าป่าหล่อจังเลย
ยังต้องกินเลือดทุกวันเลยนะเนี่ย
โอ้เออ
ไม่ยอมแก่ด้วยค่ะไม่ยอมแก่
กินเลือดอะไรกินเลือดใครคะ
กินเลือดใคร
เขินไหมคะคนแบบชมบ่อยคือแบบว่า
ก็เขินนะฮะเขินนะฮะเดี๋ยวเขาไปพูดอย่างนี้เยอะๆเดี๋ยวเขาเห็นตัวจริงไม่เห็นจะเหมือนกับในทีวีที่เขาบอกกันเลยอย่างเงี้ยทำยังไงดีคะ
แบบเขา
<laughs> เดี๋ยวแบบ
หลายคนชอบเปรียบเทียบตั้งแต่สมัย2499จนถึงปัจจุบันเนี่ย
โอ้โห
พอสอน
ว่าแบบหน้าไม่เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนครับเปลี่ยน ตอนนั้นยังละอ่อนมากเลยฮะตอนนั้นยังละอ่อนมาก
เคล็ดลับก็คือ
ดูแลตัวเองยังไงคะ
ก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรอะฮะผมว่า บางทีแล้วเนี่ยช่าง ที่เป็นเมคอัพเนี่ยเขาอาจจะเก่งก็ได้นะครับพยายามแบบ ลบริ้วรอยต่างๆของเราให้มันแบบเนียนๆนะครับ
อืม
แล้วก็ผมว่า อย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมอาจจะใช้ชีวิตที่มัน โลดโผนมากก็คือใช้ร่างกายเยอะอยู่ในป่าอะไรเงี้ย กลับมาก็ดำทีนึงแล้วก็มือไม้ต่างๆหรืออะไรต่างๆมันก็กร้านนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่ในป่าน้อยลงอยู่ในเมืองมากขึ้นก็เริ่มขาวขึ้นอะไรเงี้ยครับเริ่มได้พักผ่อนเยอะเดินทางน้อยลงอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็เหมือนกับเราก็ต้อง ดูแลตัวเองแล้วก็ต้องฟื้นฟูตัวเองดีๆ อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเดี๋ยวต้อง ไปเจอน้องเข้มอีก
ต้องถอดเสื้อไหมคะ
แย่เลย หมายถึงผมหรือเข้มคะ
ทั้งคู่เลยค่ะ
ทั้งคู่ค่ะ
เอาไว้รอดู
เออ
อยากให้ถอดไหมคะ
อยากค่ะ
อยากให้ใครถอดคะ
ก็เกรงใจลูกพี่เหลือเกิน
ทั้งสองคน
<laughs>
แต่ก็ ตามกับพี่ ค่ะ
ติ๊กตื่นเต้นกับบทบาทผู้จัดตัวเองยังไงมากน้อยแค่ไหนคะ
ตื่นเต้นมากนะคะตื่นเต้นมาก ผมว่ามันเป็นอะไรที่ต้องรับผิดชอบ เยอะมากมันคือทั้งหมดนะฮะนอกจากในเรื่องของศิลปะแล้วเนี่ยมันคือเรื่องของการบริหารจัดการด้วย นะครับ รวมถึงจิตวิทยาด้วย รวมถึงศาสตร์หลายๆอย่างด้วย แต่ว่าผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ท้าทาย แล้ว เราก็พยายามอยากจะทำให้มันสำเร็จนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าเราเป็นคนไม่อยาก จะอยู่นิ่ง ในตรงนี้แล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองต่อๆไปนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเราได้มีโอกาสลองดู อย่างเต็มที่แล้วสุดความสามารถแล้วหรือยังอะไรเงี้ยครับมันอาจจะไม่ดีก็ได้หรือมันอาจจะดีไปเลยก็ได้เราไม่รู้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ลงมือทำมัน ครับ
พี่คะแอบสอบถามนิดนึงค่ะพอมาทำอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อเนาะพี่มูบ้างไหมคะมูเตลู ไหว้อย่างเงี้ย
<laughs>
ให้ปัง
ให้ปังปัง
จริงๆแล้ว ตัวติ๊กเองไม่ได้มาสายนี้เลยนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจ ว่าจะต้องทำยังไง อันนี้ก็ต้องดูว่าในส่วนของทีมงานเราผู้กำกับ โปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยเขามีความเชื่อในระดับไหน อะไรเงี้ยแล้วก็ผมคิดว่าเราต้อง ไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับเราเอาส่วนรวมดีกว่าว่าส่วนรวมสบายใจในแบบไหน รวมถึงส่วนรวมของนักแสดงด้วย
อย่างตัว
คือเราอยากจะให้ทุกๆคนสบายใจ
อย่าง
มีที่ปรึกษาทางด้านจิตวิญญาณไหมคะแบบว่าไหว้อะไรดี
ยังไม่มีเลยครับมีแนะนำไหมฮะ
ช่องเจ็ดเพียบเลยค่ะช่องเจ็ด
อย่างตัว อย่าง
ช่อง7
แน่นเลย
ตัวเข้ม
เหรอครับเยอะเลยเหรอฮะ
ตัวเข้มเองก็สายมูเหมือนกันนะคะตัวเข้มเองกับ
เอ้าเหรอคะ
เขาอยู่
เหรอฮะอ๋อ
พี่อ้ำอย่างเงี้ยก็อยู่กับการมู
บึงกาฬ
โอเคถ้างั้นผมมีที่ปรึกษาแล้วนะครับ
เหมือนกันนะ อ่า
คือพัชราภากับเข้ม
คุณเข้ม
โอเคได้ครับ
อ้ำมูด้วยเหรอไม่รู้อ่ะแซวเล่น
พี่ติ๊กคะแล้วเรื่องของการเปิดค่ายเพลงเหร คะผลการตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ดีนะคะตอนนี้ดี ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงระหว่างที่น้องเดินสายโปรโมทกัน นะครับถ้าเกิดน้องๆไปเจอ สื่อที่ไหนเนี่ยครับไปเจอมาแล้วใช่ไหมคะเจอพรุ่งนี้ก็ต้องฝากด้วยนะ
เจอพรุ่งนี้ค่ะ จีบได้ไหมคะ
<laughs> จีบได้ค่ะ
ไม่พรากผู้เยาว์นะคะ
แต่ จะจีบติดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
ว้าย
อ่า
ก็คือ feedback ดีใช่ไหมคะ
feedback ดี feedback ดีค่ะแล้วก็เราก็ได้ ดูจากในคอมเมนต์ตามที่ต่างๆ
อืม
ก็ถือว่าคอมเมนต์มาในเชิงที่บวกนะครับแล้วก็คน ก็ชม นะครับในเรื่องของ ความสามารถของน้องรวมถึงในเรื่องของ การที่เขาออกไปเจอสื่อต่างๆไปข้างนอกเนี่ย เขาสามารถที่จะทำได้ดี take care ได้ดีนะครับ อะไรเงี้ยรวมถึงในเรื่องสิ่งต่างๆที่บางอย่างเล็กๆน้อยๆที่เราสอนเข้าไปเนี่ย เขาได้ทำในสิ่งที่เราสอน
น้องๆมี challenge ด้วยนะคะพี่ติ๊ก
Crazy Love รักบ้าบอ Challenge
เขาบอกว่าพี่ติ๊กก็เต้นได้เพลงเนี้ย
อ่า
นี่
สัก
เมื่อวานเจอน้อง
มารอดูผ้าป่า
หนึ่ง
มาน้อง
เลย
ท่อน
บอก
เดี๋ยวก่อนใครบอกมาฮะ
ผ้าป่า
น้องๆบอกเมื่อวานไปเจอน้องๆไง 6 คน่
น้องๆบอก ใช
พอพี่ติ๊กก็เต้นได้
อยากให้เต้นใช่ไหมพี่ติ๊ก
ใช่
อยาก
อยากให้
ทุกคนอยากเห็น
ให้เต้นหน่อย
เต้น
ทุกคนอยากเห็นพี่ติ๊กเต้น
อ่า
เดี๋ยวอีกไม่นานอาจจะได้เห็นค่ะ
อ่า
อ๋อนึกว่าพี่ติ๊กจะเต้น
อีกไม่นาน
เอาวันนี้ไม่ได้เห็นนะ
นึกว่าจะเต้นโชว์เลย
อย่าเลยครับวันนี้มันสดไปหน่อย
<laughs>
มันสดไปหน่อยขอแบบมันสามารถเทคได้ดีกว่าครับ
โอเค
ก็
ค่ะ
เนาะ
ให้
ฝากพี่ติ๊ก
ให้ฝาก
ฝาก
ฝาก
ฝากเลยค่ะ
ฝากหน่อยค่ะ
เป็นแฟนหน่อยค่ะ
ครับ
ผลงานผู้จัดครั้งแรกค่ะพี่ติ๊ก
แบบมารับผู้จัดคนใหม่ป้ายแดง
โอเคครับก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับ ผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับกับงานใหม่ๆชิ้นนี้ที่มาเป็นผู้จัดทางช่อง7นะครับกับละครเรื่องนี้ครับลมพัดผ่านดาว ขอฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ จะพยายามทำอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดครับ ครับผม
จริงๆน่าจะได้ดูเมื่อไหร่คะพี่ติ๊ก ใจร้อนไปไหม
<laughs> อันนี้ใจร้อนไปนิดนึงฮะ
อืม โอเคค่ะ
ก็ปีหน้าเร็วๆนี้
ปีหน้า
ถ้าจะได้ชมกันก็น่าจะเป็น ในปี66นะคะ2566
อ๋อปีหน้า
ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าก็ต้องรอติดตามกันแต่ว่าในช่วงระหว่างที่เราถ่ายทำหรืออะไรก็จะมีข่าวคราวมาให้แฟนๆได้ติดตามตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้เรา โลกเรามันค่อนข้างที่จะดีครับมีเทคโนโลยีต่างๆที่สามารถสื่อสารกันได้นะครับผ่านในเรื่องของโลกโซเชียลต่างๆนะครับก็ฝากทั้งงานละครนะครับแล้วก็ฝากทั้งงานซิงเกิลแรกของน้องๆแก๊ง
โอ้ย
Proxy ด้วยครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณ